กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับวันนี้ผมมีหนังดีจะมาสปอยเพื่อนๆฟังกันครับเรื่องราวของภรรยาที่รู้ว่าสามีตัวเองไปแอบมีสัมพันธ์ลับกับน้องชายแท้ๆและเธอก็ได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้พาเธอไปมีอะไรกับสิ่งมีชีวิตประหลาดแต่มันกลับทำให้เธอติดใจ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MozzVideo กับหนังเรื่อง The Untamed เปิดเรื่องมาที่ผู้หญิงที่ชื่อว่าเวโรนิก้า เธอกำลังมีอะไรกับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีหนวดเหมือนไอ้นั่นของผู้ชายแต่ว่ายาวมากซึ่งผมก็ให้ดูฉากนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวติดเหลืองแต่เหมือนว่าตัวประหลาดจะเบื่อการมีอะไรกับเธอแล้วซึ่งที่นี่ก็คือกระท่อมกลางป่าของลุงป้าที่ชื่อว่าเวก้ากับมาธาซึ่งพวกเขาเนี่ยเก็บตัวประหลาดไว้ที่บ้านเวโรนิก้าเนี่ยเธอก็เดินทางกลับบ้านนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเหมือนว่าเธอเนี่ยถูกตัวประหลาดเนี่ยทำร้ายเข้าที่สะโพกด้วยเธอจึงไปโรงพยาบาลเพื่อทำแผลหมอเนี่ยก็นึกว่าเธอเนี่ยถูกหมากัดมาจึงให้เธอเนี่ยมาล้างแผลเป็นประจำหมอคนนี้เนี่ยเขาก็คือน้องชายของนางเอกนั่นเองครับชื่อว่าฟาเบียน หนังก็ตัดมาที่นางเอกของเราอาเลฮันดาเรียกสั้นๆว่าอาเลนะเธอเนี่ยก็กำลังมีอะไรกับผัวของเธอครับอันเกลซึ่งผัวเนี่ยก็ทำเร็วมากนะเรียกว่าสบายตัวคนเดียวเลยจนทำให้อาเลเนี่ยต้องไปช่วยตัวเองต่อที่ห้องน้ำครับเมื่อเสร็จเนี่ยเธอก็ออกมาทานข้าวก็พบว่าลูกชายคนเล็กเนี่ยแพ้ช็อกโกแลตจนปากบวมเธอจึงต้องพาลูกชายเนี่ยไปหาน้องชายฟาเบียนที่โรงพยาบาลครับ ซึ่งอันเกลผัวอาเลเนี่ยเขาทำงานวัดที่ดินหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเมื่อเสร็จงานเนี่ยเขาก็มักจะไปสังสรรค์ดื่มกินที่ผับเหมือนกับผู้ชายคนอื่นทั่วๆไปแต่จริงๆแล้วครับเขากับฟาเบียนน้องชายของอาเลเนี่ยทั้งคู่เนี่ยมักแอบไปมีอะไรกันเป็นประจำผัดกันลุกผัดกันรับสบายใจซึ่งอาเลเนี่ยเธอก็ยังไม่รู้นะเรื่องนี้ มาที่เวโรนิก้าครับเธอทำงานอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะแต่อาศัยอยู่กับแฟนคนหนึ่งครับที่ความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่เธอเนี่ยก็ไปฉีดยาทำแผลตามหมอนัดซึ่งเธอก็ได้เจอกับฟาเบียนอีกครั้งแถมเธอเนี่ยเหมือนจะชอบเขาซะด้วยนะแต่เมื่อเธอถามฟาเบียนว่ามีแฟนหรือยังชอบมีอะไรอย่างว่าไหมฟาเบียนก็บอกว่าใครไม่ชอบกันล่ะเธอก็ถามอีกว่าชอบกับผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะฟาเบียนเนี่ยก็ไม่ตอบนะครับทำให้เธอเนี่ยรู้ว่าฟาเบียนเนี่ยเป็นเกย์ครับแต่ฟาเบียนเนี่ยก็ได้ชวนเธอไปสังสรรค์ครับบอกจะชวนพี่สาวเนี่ยไปด้วย หนังตัดมาที่ลุงกับป้าครับเวก้ากับมาธาทั้งคู่เนี่ยคุยกันว่าไม่อยากให้เวโรนิก้าเนี่ยมาหาตัวประหลาดแล้วนะเพราะเธอเนี่ยถูกทำร้ายครั้งก่อนซึ่งเวโรนิก้าเนี่ยก็ได้มาหาพวกเขาครับเพื่อมีอะไรกับตัวประหลาดนะแต่ทั้งสองเนี่ยก็ไม่ให้เธอเข้าไปเพราะกลัวว่าจะเป็นอันตรายบอกให้เธอเนี่ยไปหาคนอื่นมาแทนซึ่งเวโรนิก้าเนี่ยเธอก็เศร้ามากนะครับที่ตัวประหลาดเนี่ยไม่อยากมีอะไรกับเธอแล้วกลับมาที่อันเกลครับเขาส่งข้อความไปหาฟาเบียนนะว่าอยากมีอะไรด้วยแต่ฟาเบียนเนี่ยก็ไม่ตอบเขากลับมาเลยครับส่วนด้านฟาเบียนนั้นเขาอยู่กับเวโรนิก้านะทั้งคู่เนี่ยได้มากินอาหารพูดคุยกันฟาเบียนเนี่ยได้เล่าถึงความสัมพันธ์ของเขากับแองเกลผัวพี่สาวว่าเขาเนี่ยไม่อยากทำแบบนี้อีกแล้วเพราะกลัวพี่รู้แล้วจะเสียใจส่วนเวโรนิก้าเนี่ยก็ได้เล่าว่าเธอกับแฟนเนี่ยก็ไปไม่ค่อยสวยกันเท่าไหร่และเวโรนิก้าเนี่ยก็ได้พาฟาเบียนเนี่ยไปที่กระท่อมกลางป่าครับและก็เล่าเรื่องการมีอะไรกับตัวประหลาดให้ฟังและก็อยากให้เขาเนี่ยไปลิ้มลองด้วยตัวเองซึ่งเขาเนี่ยก็ต้องเดินไปคนเดียวนะครับเพื่อไปมีอะไรกับตัวประหลาด และเมื่อเสร็จครับทั้งสองเนี่ยก็ไปสังสรรค์กันต่อที่ผับฟาเบียนเนี่ยก็หน้าตามีความสุขมากนะโดยเขาเนี่ยได้ชวนอาเลกับอันเกมาด้วยซึ่งพออันเกลเมาได้ที่เนี่ยก็หึงฟาเบียนครับที่ไปเต้นกับเวโรนิก้าแถมพอเขาออกมาจากห้องน้ำเนี่ยก็ไปเจอเมียตัวเองเนี่ยเต้นอยู่กับหนุ่มๆก็เลยเข้าไปซัดจนเป็นเรื่องและอาเลเนี่ยเธอก็เบื่อมากนะครับที่ผัวตัวเองเนี่ยนิสัยแบบนี้แถมยังเสร็จไวด้วยอันนี้ไม่รู้เกี่ยวไหม ต่อมาอันเกลเนี่ยก็ไปหาฟาเบียนที่โรงพยาบาลครับไปถามเขาว่าทำไมไม่ตอบข้อความหรือรับโทรศัพท์เลยซึ่งฟาเบียนเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาอยากหยุดความสัมพันธ์ของทั้งคู่ซะเพราะไม่อยากให้มันเกินเลยกว่านี้จนพี่สาวของเขาเนี่ยรู้เรื่อง ซึ่งพอวันถัดมาก็มีคนไปพบฟาเบียนเนี่ยนอนแก้ผ้าสลบนิ่งอยู่ในป่าครับแต่โชคดีที่เขาเนี่ยไม่ตายแต่อาการโคม่านะเพราะกะโหลกร้าวและก็โดนทำร้ายทางเพศอีกแต่ไม่ตายเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับพออาเลรู้เรื่องเนี่ยเธอก็เสียใจมากซึ่งเมื่ออาเลกลับมาบ้านก็มีคนมาบอกเธอว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจออันเกลเนี่ยยืนเถียงกับฟาเบียนวันก่อนเกิดเหตุเธอเนี่ยจึงมาถามเขาแต่อันเกลเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรเขาเนี่ยก็แค่ไปคุยเฉยๆเพราะฟาเบียนเป็นน้องชายของอาเล วันต่อมาครับอาเลเนี่ยมาที่โรงพยาบาลเพื่อมาทำเรื่องให้ฟาเบียนนะและเวโรนิก้าเนี่ยก็ได้มาด้วยอาเลจึงขอให้เธอเนี่ยพาไปที่บ้านฟาเบียนหน่อยเมื่อทั้งสองไปถึงอาเลก็ไปหาเอกสารของน้องครับและก็ได้เจอโทรศัพท์ของฟาเบียนเมื่อเธอเปิดดูเธอก็ต้องช็อกอย่างมากเพราะมีข้อความที่ผัวของเธอเนี่ยส่งมาขอมีอะไรกับน้องชายตัวเองเต็มไปหมดเธอจึงได้รู้ว่าผัวของเธอกับน้องชายเนี่ยแอบมีความสัมพันธ์กันเรียกว่าเธอเนี่ยก็เสียใจอย่างมากเรียกว่าไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตต่อเลยนะ และเมื่อกลับมาบ้านอาเลเนี่ยเธอก็ทำตัวปกตินะและเธอเนี่ยก็สงสัยว่าอันเกลเนี่ยอาจจะเป็นคนทำร้ายฟาเบียนเธอเนี่ยเหมือนอยากจะถามอันเกลเรื่องความสัมพันธ์กับน้องชายนะครับแต่เธอเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะไม่ถามพอวันถัดมาครับเธอเนี่ยก็มาเยี่ยมฟาเบียนหมอเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยฟาเบียนเนี่ยอาการโคม่าที่มีชีวิตอยู่ได้เนี่ยก็เพราะเครื่องช่วยหายใจและก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนถึงเขาจะฟื้น มาที่อันเกลครับเขาเนี่ยก็ถูกตำรวจจับเพราะตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าทำร้ายฟาเบียนโดยคนที่เคยเห็นเขาคุยกันเนี่ยก็มาให้ปากคำด้วยนะซึ่งดูเหมือนว่าอาเลเนี่ยจะเป็นคนบอกเรื่องข้อความในโทรศัพท์กับตำรวจนะครับเมื่ออาเลกลับมาบ้านเวโรนิก้าเนี่ยก็ได้มาหาเธอครับอาเลเนี่ยก็ได้ระบายให้เธอฟังครับว่าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วมันเนี่ยมีแต่เรื่องแย่เกิดขึ้นเวโรนิก้าเนี่ยก็พูดปลอบใจเธอครับและก็บอกว่าจะช่วยเธอเองซึ่งวันต่อมาเวโรนิก้าก็ได้พาอาเลกับลูกชายของเธอเนี่ยเข้าป่าครับและก็ตามเคยครับเธอก็แนะนำให้อาเลเนี่ยไปที่กระท่อมกลางป่าโดยเธอเนี่ยจะดูแลลูกๆให้เมื่ออาเลไปที่กระท่อมกลางป่าก็ได้เจอกับเวก้ากับมาธาทั้งคู่นั้นก็ดีใจครับที่เพื่อนเวโรนิก้าเนี่ยมาหาและได้บอกว่าเวโรนิก้าเนี่ยเธอมาเจอที่นี่โดยบังเอิญตั้งแต่เด็กๆแสดงว่าเธอเนี่ยมีอะไรกับตัวประหลาดเนี่ยมานานแล้วครับและทั้งคู่เนี่ยก็ได้ให้อาเลเนี่ยดื่มน้ำอะไรบางอย่างนะและสัตว์ป่าแถวนั้นเนี่ยก็กำลังผสมพันธุ์กันอยู่ด้วยครับไม่รู้ว่าหนังเนี่ยจะสื่ออะไรนะหรือเพราะพลังของตัวประหลาดที่ทำให้สัตว์แถวนี้เนี่ยมีอารมณ์ไปด้วยและอาเลที่เคลิ้มๆพอดื่มน้ำเข้าไป สองลุงป้าเนี่ยก็ได้พาเธอมาที่ห้องเก็บตัวประหลาดและทิ้งเธออยู่กับมัน2ต่อ2และเราเนี่ยก็จะได้เห็นว่าตัวประหลาดเนี่ยมันมีหนวดเหมือนปลาหมึกนะครับแต่ลักษณะเหมือนอะไรเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดนะเพื่อนๆคิดเอาเองละกันและมันก็ค่อยๆเลื้อยเข้ามาหาอาเลซึ่งเธอเนี่ยก็ทำหน้าตื่นเต้นซะด้วยเมื่อเสร็จอาเลก็กลับมาบ้านครับถึงบ้านเนี่ยก็เข้ามากอดเวโรนิก้าเลยนะไม่ต้องบอกว่ามีความสุขแค่ไหนและเธอเนี่ยก็ได้รู้แล้วว่าน้องชายฟาเบียนเนี่ยก็เคยไปมาแล้วเธอก็ถามเวโรนิก้าว่าตัวนั้นน่ะมันทำร้ายน้องชายเธอหรือเปล่าแต่เวโรนิก้าเนี่ยก็บอกว่ามันเนี่ยไม่ทำร้ายใครหรอกมันเนี่ยให้แต่ความสุข ต่อมาเวโรนิก้าเนี่ยก็ได้พาอาเลเนี่ยมาหาตัวประหลาดอีกครั้งครับซึ่งเธอเนี่ยก็ต้องการเช่นกันนะแต่ป้าลุงเนี่ยก็ไม่อยากให้เธอเข้าไปอีกครับเมื่อเสร็จอาเลกับเวโรนิก้าเนี่ยก็เดินกลับบ้านอาเลบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์มากที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนประมาณว่าฟินเวอร์แต่เวโรนิก้าเนี่ยก็บอกอาเลว่าเดี๋ยวมันเนี่ยก็เบื่อเราเหมือนที่เบื่อเธอและตอนนี้อาเลเนี่ยก็ได้รู้ความจริงแล้วครับว่าน้องชายเขาเนี่ยถูกตัวประหลาดนี่แหละเล่นงานแต่เธอก็ไม่ได้โกรธอะไรซะงั้นและเวโรนิก้าเนี่ยเธอก็ได้บอกอาเลว่าเธอเนี่ยจะไปอาศัยอยู่ที่อื่นครับ ต่อมาอาเลก็ได้ไปรับลูกที่โรงเรียนครับแต่แม่ผัวเนี่ยกลับรับลูกไปแล้วนะเธอจึงตามไปที่บ้านเพื่อเอาลูกกลับมาลูกเนี่ยก็ถามหาพ่อนะว่าพ่อไปไหนแต่เธอเนี่ยก็บอกว่าพ่อเนี่ยไปเที่ยวก่อนที่เธอเนี่ยจะพาลูกๆเนี่ยไปที่กระท่อมกลางป่าปล่อยลูกๆเนี่ยเล่นอยู่ข้างนอกและก็ไปมีอะไรกับตัวประหลาดซึ่งเราก็จะได้เห็นรูปร่างหน้าตาจริงๆของตัวประหลาดสักทีนะลักษณะหัวของมันเนี่ยเหมือนเอเลี่ยนนะตัวเป็นปลาหมึกแต่หนวดมันเนี่ยเหมือนอะไรผมคงไม่ต้องพูดแถมมีเป็น10อันเลยยังว่าทำไมผู้หญิงติดใจอาเลเนี่ยเธอก็เคลิบเคลิ้มไปครับ ตัดมาที่อันเกลครับพ่อแม่ของเขาเนี่ยขายบ้านขายโรงงานประกันตัวลูกออกมาเลยนะซึ่งออกมาเนี่ยแม่ก็บอกให้หนีไปอยู่ที่อื่นครับเพราะหนังสือพิมพ์ลงข่าวเรื่องของเขาเนี่ยจนคนอื่นเนี่ยรู้หมดแล้วและเวโรนิก้าเธอก็ได้มาคุยกับชายคนหนึ่งที่ปั๊มน้ำมันครับก่อนที่จะไปลงเอยกันที่ห้องนอนซึ่งชายคนนั้นเนี่ยก็ทำไปนะครับแต่เวโรนิก้าเนี่ยเธอก็ไม่มีอารมณ์ร่วมเลยนะพอเสร็จกิจชายคนนั้นเนี่ยก็กลับมาที่อาเลครับอันเกลเนี่ยได้กลับมาหาเธอเพื่อบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์ซึ่งอาเลเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยรู้แล้วนะแต่เธอเนี่ยบอกตำรวจไปเนี่ยตำรวจก็ไม่เชื่อและอาเลเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยต้องการครอบครัวเขาคืนเขาเนี่ยขอโทษสำหรับทุกอย่างแต่อาเลเนี่ยก็บอกว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันจบแล้วอันเกลเนี่ยจึงทำร้ายเธอครับก่อนจะควักปืนออกจากกระเป๋าแต่ปืนเนี่ยดันลั่นโดนขาตัวเองซะงั้นไม่รู้จะด่าว่าอะไรดีอาเลเนี่ยจึงเอาเขาขึ้นรถครับและก็ขับพาไปที่กระท่อมกลางป่าพอมาถึงเนี่ยก็ได้เจอกับรถเวโรนิก้าด้วยนะเธอเนี่ยก็ลากผัวไปจนถึงกระท่อมครับแต่ก็ไม่มีใครอยู่แถมเวโรนิก้าเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วซะงั้นคงเป็นเพราะเธอเนี่ยเข้าไปหาตัวประหลาดก่อนที่เธอเนี่ยจะเอาอันเกลเนี่ยมาให้ตัวประหลาดลิ้มลองครับและก็นั่นแหละครับเขาเนี่ยก็กลายเป็นศพอาเลกับลุงเนี่ยก็เลยเอาอันเกลกับเวโรนิก้าเนี่ยมาทิ้งครับและเธอเนี่ยก็ไปรับลูกและหนังเนี่ยก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ มาสรุปให้ฟังกันสักหน่อยนะ เดี๋ยวจะงง เวโรนิก้าเนี่ย เธอมีอะไรกับสัตว์ประหลาดเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ ทำให้เธอเนี่ยมีอะไรกับคนธรรมดาเนี่ยมันไม่ถึงใจอะไรประมาณนี้ แต่ตัวประหลาดเนี่ยก็มีอะไรจนเบื่อเธอแล้วครับ และฟาเบียนที่อาการโคม่าเนี่ยก็คงเพราะแอบไปหาตัวประหลาดอีกครั้งหนึ่ง และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.1 คะแนน Rotten Tomato 86% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ MozzVideo ไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ